ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรี ทุกๆคนทุกๆท่าน ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เพจ TikTok หรือว่า ไอ จี นะครับ มีหลายคนเคยถามในเรื่องค่าครูสักลายมือเศรษฐีของหมอปุณว่าทำไมสักราคาเดียว ค่าครูเดียว ตอบทันทีเลยครับว่าหมอปุณสักลายมือแบบนี้ช่วยคนมาแบบนี้ราคาเดียวมา ห้า ปีแล้วนะครับ โดยไม่ได้มีค่าครูหรือค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมหลังจากสักจบในครั้งเดียว ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจครับ ประสิทธิ์วิชาจากครูบาอาจารย์ข้างในล้วนๆสั่งกำหนดมาให้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เส้นลายมือธรรมชาติของมนุษย์จะเปลี่ยนเวลาตามดวง ซึ่งนั่นทุกคนไม่สามารถบังคับดวงของตัวเองได้ ให้เส้นลายมือสมบูรณ์และดีได้ตลอดเวลา เริ่มแรกเดิมที หมอปุณเริ่มต้นจากการดูดวงพลิกดวงชะตาคนจากฐานดวงดาวตัวเลขพลิกดวงชะตาแก้กรรม และได้เริ่มเขียนลายมือให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง เพื่อพลิกดวงชะตาของเขา โดยเขามีวิบากกรรมในเรื่องของการเป็นหนี้ เริ่มจากนั้นหมอปุณจึงได้สักลายมือเศรษฐีเรื่อยมา